ครับกล่าวสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พานหมีทุกท่านครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับผม มาหาตีผึ้งหลวงเนาะ พอดีขับรถมาเจอตัวออกหากินครับผมมากับไอ้เจ้าโดม
สวัสดีครับ
ไอ้เขาไอ้เขา นี่ครับผมตัว ผมได้ดูสักระยะแล้วครับผมมันบินขึ้นเขาครับผมมันน่าจะอยู่แถวคอนเก่าๆเลยพี่น้อง
ตามเจอเปล่า
ผึ้งโพงผึ้งมิมเยอะเลยครับผม ไปแล้วไปแล้วครับผม
โอ้
ไป ทางเก่าเลยครับผม ไปสองสามตัวแล้วครับทางนี้ที่ผมเห็นมันบินไปเนาะ เดี๋ยวไปเดินดูตามคอนเก่าพี่น้อง อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ไปครับผมเดี๋ยวลองไปดูตามคอนเก่าพี่น้องเผื่อเจอนะครับผม ไป ครับท่านผู้ชมครับเจอแล้วครับผมอยู่คอนเก่าจริงๆครับผม นู่นครับผึ้ง นี่ครับผมดำๆเลยครับผม รังไม่โตเท่าไหร่พี่น้อง หัวอุ้มๆอยู่ครับผม อยู่กับต้นปอต้นปอแดงเนาะนี่ครับผม ทอยสิบกว่าตัวพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหัวน้ำด้านบนพี่น้อง หัวอุ้มๆอยู่ เดี๋ยวผมทำครบกันครับผม นี่ครับผมอยู่ต้นนี้เลย
เป็นนานนะ
ตอกทอยครับผม นี่แหละครับต้นนี้แหละ อืมขึ้นไปข้างบน ไปครับผมเดี๋ยวเจอกันด้านบนสักครู่ครับผม ครับสวัสดีบนต้นครับพี่น้อง นู่นครับผึ้ง เกือบถึงแล้วครับผม ก่อนจะเข้าผึ้ง เอาควันน้ำครับผม อยู่ไม่ไกลจาก ตัวที่หากินนะครับผมที่เจอตัวหากินครับหลังนี้ ไปครับ ครบติดลุย ลุยเลยครับทีนี้ พี่น้องหัวอุ้มๆเลยครับผม นนครับ ใหญ่ใช้ได้เลยครับผม หัวแต่ไม่รู้ว่าจะฝ่อเปล่า โดนควันแล้วครับผม ฮะ อะไรดม มาอยู่นานแล้วผึ้งหลังนี้ ผึ้งแก่แล้วครับผม ลกเครือลกเครือ เดี๋ยวผมเอากรรไกร หนีบกิ่งครับผม ครับนี่ครับหัวน้ำพี่น้อง นี่ครับผม ปิดตาเลยครับผม หัวใหญ่เลยครับ ดูข้างนี้มั้งครับผม นี่ครับผม หัวใหญ่เลยครับนี่ปิดตาสวยเลยครับผม ตัดครับผมเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องตัดครับ ครับพี่น้องกล้องในมุมนี้ด้วยครับเด้อ ปิดตาอย่างสวยเลยครับ เกสรไม่มีเลยครับผมแห้งเลย ปลายฤดูกาลแล้วครับผมโค้งสุดท้าย หมดหน้าผึ้ง หัวใหญ่เลยครับผม อู้หัวใหญ่เลยพี่น้อง ถุงยี่สิบคูณสามสิบดูครับ เต็มถุง นี่ครับผม หัวยังใหญ่เลยครับผม ตัวอ่อนผมจะไม่เอาครับผม ตัวมันแก่แล้วครับผม ขายยากครับแบบนี้ตัวแก่ๆแบบนี้ ไปครับพี่น้องลงครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมเดี๋ยวไปเจอกันด้านล่างพี่น้อง ไปครับผมลง ครับท่านผู้ชมครับได้ลงมาถึงด้านล่างแล้วครับผม น้ำก็โอเคอยู่ครับผมดีอยู่ครับผมปลายฤดูกาลแล้วเนาะโค้งสุดท้ายแล้วครับผมกับการหาผึ้ง จะหมดฤดูกาลแล้วครับผมนี่ครับหัวน้ำพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ครับผม ไม่เกินเก้าโลพี่น้องแปดโลกว่าเก้าโลเต็มที่ครับผม ปิดตาอย่างสวยเลยครับนี่ น้ำสีเหลืองทองเนาะ ครับก็วันนี้ก็เอารังเดียวแล้วครับผมเดี๋ยวตอนบ่ายผมต้องกรีดยางอีก ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยติดตามคอยคอมเมนต์มาคุยกันให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะ ก็ผมสองหน้าหลังก็จะทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผมทำคลิปหาอยู่หากินตามภาษาบ้านๆอย่างเงี้ยครับผม หมดจากหน้าผึ้งก็ไปหาปลาหาอะไรแล้วแต่ตามภาษา แบบ คนบ้านนอกเนาะครับผม ก็อยู่อย่างพอเพียงอย่างว่าแล้วครับผมหากินเป็นหมดทุกอย่างขอให้รู้จักหาก็พอแล้วครับผมไม่ไม่อึด ไม่อึดแนวกินนะครับผมพูดง่ายๆ หมดหน้าผึ้งก็ไปหาปลาหาอะไรต่อไปโอเคครับผมเดี๋ยวติดตามกันเรื่อยๆคนไหนที่มารับชมใหม่ฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตาม ผมสองหน้าหลานด้วย คลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้พี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วครับผมหาผึ้งได้อีกไม่นานหรอกแถวบ้านผมครับผมน่าจะกลางๆเดือนนี้ก็หมด น่าจะหมดแล้วครับผมผึ้งเนาะเนี่ยก็เห็นได้เด่นชัดเลยครับผมเริ่มจะถอดเป็นบางที่แล้วครับผม นี่ครับผมเริ่มถอดเนาะ มันเป็นผึ้งแก่ด้วยครับรังนี้รังแก่เป็นผึ้งใหม่ก็อาจจะน้ำหวานก็กำลังใส่แล้วครับผม ผึ้งมันมาย้ายมาเกาะใหม่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวจบคลิปเลยเดี๋ยวเจอเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปพรานหมีตลอดนะครับผม